แล้วไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรอครับที่ทำให้ส่งออกสูงสุดในรอบสามสิบปี ที่ท่านพูดถึงว่าผมไม่นั่งร้านถึงผมว่าผมเป็นคนที่อวยท่านนายกอวยท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านกำกับดูแลกระทรวงแรงงานผมถ้าไม่มีท่านเป็นคนออกความคิดในเรื่องของ Factory Quarantine สมุทรสาครระบาดครั้งสองจะหายไหมภายในสองเดือน
ส่วนเมื่อสักครู่ท่านก็ยังชมเก่งเหมือนเดิม สมฉายาที่เขาบอกว่าสุชาติชมเก่ง
ในส่วนของ ที่ท่านเอ่ยว่าผมเป็นนั่งร้าน สนับสนุนท่านนายกผมเรียนนะครับว่า แล้วไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรอครับ ที่ทำให้ส่งออกสูงสุดในรอบสามสิบปี นะครับ ที่ทำให้บริษัท ผู้บริหารต่างประเทศ ขอเข้าพบขอขอบคุณ ไม่ใช่ท่านนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์หรอครับ ที่ อนุมัติวัคซีนมสามสามให้ผมไปฉีดในโรงงาน ไปตรวจ พี ซี อาร์ รักษาการจ้างงาน ท่านรู้ไหมครับว่าปีหกสาม ตลาดจ้างงานติดลบ ห้าแสนกว่าคน หกสี่ มาตรการต่างๆที่ช่วยเหลือออกไปตลาดจ้างงานเป็นบวก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าคน ปีหกห้าแค่สองไตรมาสตลาดจ้างงานบวกมา หกแสน กว่าคน นักศึกษาที่ท่านบอกว่าตกงานผมท้าเลยครับว่าการจ้างงานวันนี้ในระบบเอกชนอายุยี่สิบห้าปีลงมา ที่ไม่เคยผ่านการเป็นประกันสังคมเลย เข้างานไป เก้าแสนเจ็ดหมื่น กว่าคนท่าน แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของนักศึกษาจบใหม่ อีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในส่วนที่รัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้แต่ละกระทรวงทบวงกรมนั้นจ้างนักศึกษาจบใหม่เพื่อที่จะช่วยเหลือในช่วงเกิดโควิด ที่ท่านพูด ถึงว่าผมไม่นั่งร้านถึงผมว่าผมเป็นคนที่ อวยท่านนายกอวยท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านกำกับดูแลกระทรวงแรงงานผม ถ้าไม่มีท่านเป็นคนออกความคิด ในเรื่องของ Factory Quarantine สมุทรสาครระบาดครั้งสองจะหายไหมภายในสองเดือน ครับผมอยากจะถามหน่อย ผมถามท่านว่าการที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่าง มีเอกชนนะครับนั่งแถลงข่าวขอบคุณรัฐบาล มีสหภาพแรงงานผู้นำสภาแรงงานสิบห้าสภาใหญ่ จัดงานวันแรงงาน ท่านเคยเห็นบรรยากาศไหมครับที่บอกมอบดอกไม้ให้กับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติที่ผ่านมา สภาองค์การ ลูกจ้างทั้งหมดสิบห้าสภาใหญ่ มีตั้งสมาชิกตั้งหลายล้านคนมอบดอกไม้ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี ขอบคุณท่านท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านเคยเจอบรรยากาศอย่างนี้ไหม สิ่งที่ท่านพูดทั้งหมดผมก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิก ที่ได้พูดนะครับแต่ผมที่เล่ามาฟังทั้งหมดเนี่ย ผมยังเล่าไม่หมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในส่วนไหนที่เกี่ยวพันกับการบริหารงานที่ท่านนายกให้ผมตอบผมก็จะตอบเพิ่มเติมให้แต่วันนี้ผมขอขอบคุณท่านประธานสภา ผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับว่า ผม มีความตั้งใจทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองผมมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ผมยืนยันแล้วก็ขอให้ท่านที่อภิปรายผมถ้า เราจะร่วมมือกันในการที่จะแก้ปัญหาหรือปราบปรามทุจริตที่ท่านมีขอให้ท่านเอาข้อมูลให้ผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีแรงงานครับ ผมขอตอบท่านรัฐมนตรีแรงงานนิดหนึ่งที่ท่านถามว่า คุณนิคม วันที่ยื่นญัตติยื่นกี่คน ผมเรียนท่านรัฐมนตรีครับเรามีญัตติเดียว เรามีญัตติเดียวนะครับเราไม่ยื่นสองครั้งนะครับยื่นครั้งเดียว มีทั้งหมดสิบเอ็ดท่านรวมทั้งท่านนายก แล้วมีท่านเป็นคนสุดท้าย ท่านก็สงสัยก็ทำหนังสือถึงท่านประธานสภาแล้วเนี่ย ท่านประธานสภาก็เอาหนังสือมาให้ แต่ละพรรคยืนยันนะครับว่าการยื่นญัตติครั้งนี้มีใครบ้าง แต่ละพรรคก็เซ็นไปเรียบร้อย เรื่องนี้ท่านควรจะไปถามท่านประธานสภา นะครับเพราะฝ่ายค้านเรายื่นญัตติเดียว นะครับก็คือมีสิบเอ็ดท่าน ส่วนเมื่อสักครู่ท่านก็ยังชมเก่งเหมือนเดิมนะครับ สมฉายาที่เขาบอกว่าสุชาติชมเก่ง ขอบคุณครับ
ครับ
ครับขออนุญาตท่านประธานครับผมขออนุญาต
ต่อไปเป็น
ขออนุญาตชี้แจงนี้ครับท่านประธานสภาที่เคารพครับผมขออนุญาตชี้แจงท่านประธานสภาผ่านเป็นเพื่อนสมาชิกครับนิดนึงครับท่าน
เชิญครับ
ในส่วนที่เราพูดถึงเรื่องญัตติเนี่ยผมจะเรียน ท่านประธานผ่านเพื่อนสมาชิกว่า จริงๆแล้วผมเป็นคนที่จบแล้วจบนะครับ แต่ผมกำลังบอกว่า ผมไม่ค่อยชอบให้ใครมาพูดอะไรที่มามามืดเหมือนกับว่าผมกลัวเรื่องญัตติผมไม่ได้กลัวแต่ผมแค่ถามกลับว่าการที่เราเซ็นญัตติ ผมก็ไม่อยากเอ่ยถึงพี่เขาเพราะผมก็สนิทกันหมดฝ่ายค้าน แต่การที่ท่านพูดเนี่ยผมกำลังบอกว่าญัตติที่แรกเนี่ยผมมีร่างสิบคนอยู่ในมือ แล้วมาสิบเอ็ดคนตอนเพิ่มเติมเนี่ยไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบสองคนเนี่ยมันมาเซ็นใหม่หรือเปล่า
ท่านรัฐมนตรีครับ
ผมตอบตรงนี้
ท่านรัฐมนตรีครับผมผมว่า
ครับ ผมมีหนังสือจากหัวหน้าพรรคบางคนด้วยผมไม่อยากจะพูดท่าน
ผมผมว่าผมว่าเรื่องนี้นี่ยุติได้แหละครับ
นะครับ ก็ผมอยากให้จบครับท่านประธานครับผมถึงบอกว่ามันจบได้แล้ว
ก็คือเรื่อง เรื่องญัตติกี่คนกี่คนนี่มัน
คือทุกอย่างมันเลยขั้นตอนหมดแล้วผมยอมรับแล้วผมถึงผมไม่มีปัญหาท่านแต่อย่าลื้อเรื่องอย่างนี้
นั่นแหละครับ งั้นก็ พอพอแล้วครับยุติเรื่องเรื่องนี้ผมว่าอย่าไป
นะครับ
ขยายต่อเลยเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเนื้อหาของ ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับเอาประเด็นเรื่องภาระหน้าที่ที่รัฐมนตรีดำเนินการบกพร่องยังไง ก็ถือว่าจบนะครับ